ซึ่งท่านได้ลาจากพวกเราไปแล้วแต่ผลงานของท่านยังคงเป็นนิรันดร์และตราตรึงใจ คนไทยทั้งประเทศครับ ท่านแรกครับขอสดุดีปูชนียศิลปินถวายแด่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภานุพันธ์ยุคน ขอสดุดีปูชนียศิลปินแด่ครูเอื้อสุนทรสนาน ขอสดุดีปูชนียศิลปิน แด่ครูพานบูรณ์จวงจันทร์จันคนา นี่คือสามท่านที่ได้ลาจากพวกเราไปแล้วแต่ฝากผลงานทิ้งไว้ครับและในโอกาสนี้นะครับผมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ซึ่งท่านให้เกียรติมาเป็นตัวแทนจากทางกระทรวงวัฒนธรรมนะครับท่านกิติพรใจบุญผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิปัญญาผู้อำนวยการกองมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมได้ให้เกียรติมอบพระฉายาลักษณ์ พระราชบิดาแห่งวงการเพลงไทยสากลครับดังรายนามต่อไปนี้นะครับเดี๋ยวเรียนเชิญท่านประธานในพิธีขยับขึ้นมาด้านหน้า1ก้าวครับขอบพระคุณครับ แล้ววันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากศิลปินหน้าใหม่ซึ่งเป็นศิลปินจากวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์ครับและเป็นพิธีกรรายการแว่วหวานตำนานเพลงจากทาง NBT เป็นผู้อัญเชิญพระฉายาลักษณ์ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องท็อปวัชริศวัชรสริตครับ มาร่วมงานกับเราด้วยนะครับ ท่านแรกครับดังรายนามต่อไปนี้เดี๋ยวเรียนเชิญทุกๆท่านเลยนะครับเรียงตามรายนามต่อไปนี้ครับตามลำดับครับขอประกาศยกย่องปูชนียศิลปินเพลงไทยสากลแด่คุณรุ่งฤดีแพ่งผ่องใสศิลปินแห่งชาติครับ ขอบพระคุณครับที่ท่านให้เกียรติอย่างสูงกับคอนเสิร์ตการกุศลครั้งนี้ครับ
ที่มันไม่ได้อ่านไม่ได้ฟัง
ขอบคุณกำลังใจเสียงปรบมือทุกๆท่านครับที่รักในเสียงเพลงไทยสากลครับ ลำดับถัดมาครับดร.วินัยพันธุรักษ์ศิลปินแห่งชาติครับ คุณสุนิสามณีนินหรือคุณจิตติมาเจือใจครับ
ไม่เคยเราก็ชอบเธอก็ ถึงได้มีปีก เลยชอบ
ดร.นิตยาอรุณวงศ์หรือคุณโฉมฉายอรุณฉานครับ
ยังไม่มา ยังไม่มา
ไม่เป็นไรนะครับถือว่าได้ประกาศเป็นเกียรติแด่ท่านแล้วนะครับ อาจารย์ชัยรัตน์วงเกียรติขจรนักประพันธ์เพลงไทยสากลรางวัลพระราชทานครับ และลำดับถัดไปครับจะเป็นการประกาศยกย่องคีตศิลปินเพลงไทยสากลดีเด่นเนื่องในวันเพลงไทยสากลประกอบไปด้วยคุณวิภาจันทรากูลครับ
เขาชอบคนนี้มากเลยนะ อ๋อ
คีตศิลปินเพลงไทยสากลดีเด่นนะครับ ดร.สุภาชัยผ่องสวัสดิ์ครับ ศิลปินนักร้องเพลงไทยสากลรางวัลพระราชทานครับ และศิลปินสายเลือดใหม่ครับผู้ได้รับฉายาว่าเป็นเจ้าหญิงแห่งเพลงไทยสากลน้องอริสธนสรักษ์ฮัสสันครับ
มือถือเป็นมือถือที่ ต้องใช้
และแน่นอนครับทุกท่านเมื่อเรามีเจ้าหญิงแห่งเพลงไทยสากลก็ต้องมีเจ้าชายแห่งเพลงไทยสากลชายทัศน์ครับผม วันนี้แฟนคลับมาเยอะเลยนะครับ จากเพลงเอกของเรา
ร้องเพลงเอง
ชายทัศน์กิติทัศน์แก้วอุทัยครับ
อืม
นี่คือคีตาศิลปินเพลงไทยสากลดีเด่นเนื่องในวันเพลงไทยสากลครับลำดับต่อไปครับเป็นการมอบของที่ระลึกแล้วก็ขอบพระคุณผู้มีคุณูปการนะครับศิลปินนักร้องที่ร่วมคอนเสิร์ตการกุศลครั้งนี้ครับลำดับแรกครับเรียนเชิญท่านหม่อมราชวงศ์จิราคมกิติยากรครับที่ปรึกษาสมาคมเพลงไทยสากลครับ ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ ลำดับถัดไปครับอาจารย์บ๊อบวิภาสวรวิภาสครับนักประพันธ์เพลงไทยสากลและนักร้อง
ไม่ ลองให้ไม่เป็นไรหรอก อืม มันต้องมีแบบเขาไปเป็นดัง ให้เป็นเรียนเป็นดังเป็นเยอะเยอะ
ขอบพระคุณครับ
ฟัง
เรียนเชิญคุณจเรพร จิตตรีญาติครับนักร้องดีเด่นยุค 90
บอกเลยว่า เออ
เป็นนักร้องดีเด่นเป็นนักร้องดังครับ
ไม่เชื่อ
คุณหน้าคุณตาท่านเป็นอย่างดี
หมูฟังเลย นั่นแหละ ฟังเลย ว่าใช่ภาษาเรียน
ขอบพระคุณครับ เรียนเชิญคุณเจเรอับดุลราฮิมครับนักดนตรีนักเรียบเรียงเสียงประสานครับ
อืม
ท่านมาไหมครับเดี๋ยวเรียนเชิญด้านบนเวทีนะครับ ขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับอาจารย์เขาบอกว่าดนตรีจะไพเราะผลงานเพลงจะสนอหูได้ องค์ประกอบหลากหลายส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นคำร้องทำนองนักร้องและที่สำคัญขาดไม่ได้ครับนักเรียบเรียงเสียงประสานอาจารย์เจเร อับดุลราฮิมครับ ขอบพระคุณอาจารย์นะครับที่รังสรรค์ผลงานเพลงเพราะๆไว้ฝากไว้ในแผ่นดินเรา ลำดับถัดไปครับคุณสุรเวชโตเจริญครับศิลปินหน้าใหม่ หลายท่านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตานะครับเป็นสายเลือดใหม่ที่มาสร้างสรรค์ผลงานเพลงไทยสากล ลำดับถัดไปครับคุณนนทวัฒน์เรืองสกุลนักร้องถ้วยรางวัลพระราชทานครับ
คนนี้แหละ
กวาดมาหลายเวทีนะครับไม่ว่าจะเป็นศาลาเฉลิมกรุง
แฟน
เขาบอกว่าเป็นเวทีที่ปราบเซียนที่สุดในประเทศไทย ก็สามารถที่จะครองถ้วยพระราชทานครับ และในโอกาสนี้ครับองค์กรที่สนับสนุนส่งเสริมบทเพลงไทยสากลดีเด่นขอเสียงปรบมือให้โครงการฟีนิกซ์ประตูน้ำ เรียนเชิญคุณธัญรัตน์ผู้บริหารเป็นผู้แทนรับมอบครับขอบพระคุณครับที่วันนี้ร่วมกับทางสมาคม ศิลปินเพลงไทยสากลจัดกิจกรรมคอนเสิร์ตการกุศลดีๆขึ้นแบบนี้ครับ ขอบคุณครับในโอกาสนี้เรียนเชิญทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกอีกสักภาพหนึ่งครับเชิญครับ สื่อมวลชนช่างภาพ standby พร้อมได้เลยนะครับ เป็นช่วงพิธีการสั้นๆน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ